น้ำเย็นให้พ่อกินใช่ไหม
น้ำแดงน้ำแดงน้ำแดงแดง
เอาตกใจหมดเลย เอาน้ำเย็นให้พ่อกินไหมเนี่ย อย่างก่อน โอ้ยบ่กินแล้ว บ่กินบ่กิน บ่กินขี้เดียด น้องมาดาทำอะไร แปรงฟันเหรอ หูออกหูออก ไหนดูสิฟันหลอไหม มาดา ดูสิปาด มีเล่มเดียว ถึงๆไหม ฟันมันหายไปไหน มาดาฟันหลอ บ่กิน ขี้เดียด คุณน่ะขี้มูกไหมแอะ หูออกหูออก จะเอาน้ำเย็นให้พ่อกิน ใช่ไหม พ่อไม่กิน ไม่กิน ขี้เดียด ป้าก็ได้กินบะองุ่นแท้ กินน้ำแน่ กินน้ำแน่ บ่มีให้พ่อกินน้ำแน่ ป้าดบักหลาย ให้พ่อกินน้ำแน่ บ่ให้ไป ให้กินก่อนเอา แบ่งแน่ แบ่งแน่มาด่า เอาไม่ เข้าไป เข้าไปเลย ชี้ไป ขี่มาขี่มา ขี่มา
เอ้ยเก็บอะไรมันติดตาหนุนอยู่
มันติดอย่าง
มันติดตาหนุนอยู่
ป้าแต่แซ่บจ้ะวะ กินอีหยัง กินข้าวต้มบ่ มาด่า ถามก็บ่ปาก
กระเป๋าเหรอ
กินอะไรเปียงคือบ่ปาก ทำไมไม่ปาก ฮะ
ไอ้ตัว
ไปไหน
โอ้ได้เย่
เก็บได้บ่
โอ้ได้เย่ ได้เย่
มาดา
ได้เย่
ได้บ่ได้เบิ่งดูล่ะ ไหน
นี่
ปาดเอาไปให้แม่
แม่
มาดาทำอะไร
ปูไง
เก็บยังเกาะ
เก็บปู
เก็บภู ปาดจังไหนมันสิเก็บถึง สิเก็บภูให้ไผ
เก็บปูให้แม่เต่า
เก็บภูให้ย่าเฒ่าเตะ
มันเน่าแล้วปูนี่มันเน่าแล้ว
เอามันเน่าแล้วเตะ แซ่บบ่มาดา กินอีหยังเนี่ย ไอติม ปาดขนมแหมคือมาหลายแท้ ลูกโป่งก็หลาย ให้กินน้ำแน่ กินด้วยหน่อย แซ่บบ่ ปาดอีหยังนะมาดา ให้พ่อกินน้ำเนี่ยเด้อเนี่ยมาม่าเนี่ยเด้อมาม่าสั่งหน่อย
บอ
กินนะกินนะ
อันนี้กินบ่เนี่ยเปิดบ่เนี่ย
เอามาดา
เบ็ด
ฮะ
เบ็ด
กินไอติมกันกินไอติมมันเหมือนกัน
มาดา กินแล้วเนี่ย
จะเปิดหลายอันเลยพร้อมกัน
กินแล้วเนี่ย เอา
กินแม่ไอติมน่ะ
กีฬาเสียวอีหยัง เอาอุ๊ยชีโพสวด โอ้ย ชีโพไหมมันก็เป็นจั่งสั้น ว่าย่าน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 ชีโพบ่บ่ ย่าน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  ย่านย่านชีโพ ชีโพมันสวดนะย่านพ่อย่าน
ที่ไป เจ้าหนูที่ไปที่เจ้าหนูแต่ไอติมอยากจะตายแล้ว
เอา สิไปซื้อขนมแต่
จะไปที่ไอติมจะไปที่เจ้าหนูอยากจะตายแล้ว
หืม จะไปไหนนะ
ไปที่เจ้าหนูไปที่ไอติมไปอยากจะตายแล้ว
ปะ มาดาจะไปไหนสิไปขายเลขบ่
ไป
มาพี่มาพี่มาขายพี่ สิไปขายเลขบ่
ว่าเป็นน้ำแม่ เข้าใจ
ป้าดมันสิไปขายเลข สิไปขายเลขใส่
ไป
นะ ป้าดซ่อนไหมคือใหญ่แท้ แซ่บบ่ ซ่อนคือใหญ่แท้ซ่อนอิหยังน่ะ
ก็จับนับแกนับแก
แม่นบ่ เนี่ยน้ำโออิชิผู้ใดน่ะกินแน่เด้อ เอา กินแหน่ เอาอยู่ไสล่ะ ให้กินน้ำแหน่ กินน้ำแหน่ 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 กินน้ำแหน่คำหนึ่ง กินน้ำแหน่คำเดียว กินน้ำแหน่โอ้มีฮอดน้ำโออิชิ กินน้ำแหน่จะเฝ้าไปอย่าแล่นหนีอย่าแล่นหนีแหม ทาแหน่ทาแหน่กินน้ำแหน่ แซ่บบ่ ป๊าดมันเป็นตาแซ่บแต่ว่าขนมเส้นขนมจีน จักบาทเนี่ยไปซื้อมาเนี่ย โอ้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 ย่อยย่อยย่อย ป๊าดแซ่บบ่ หยัง
แต่
ป๊าดมันแปรงฟันตัวเนี่ย แปรงฟันเองก็เป็น